พอฟังฟังนี่ซึ้งเลยค่ะแม่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณอ่านเมนช่อง YouTube ด้วยค่ะ
มะลิสิบสองปีค่ะ
YouTube เขาเรียกช่องแดงค่ะ
แม่มะลิสิบหรือสิบสอง
สิบเอ็ด
อ๋อสิบเอ็ด
สิบสิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละ
แม่ควานบอกว่าสิบสิบเอ็ดปีนะคะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะคะคุณแม่คะ หนูก็อยู่กับพี่มันโอ้ยมะลิก็มาตั้งนานแล้วนะคะแต่ก็
พี่ฟังไม่เสียงแม่ ได้ยินเสียงไหมเนาะแม่
คิดว่าเขาเจ็ดแปดปีอยู่นะคะคุณแม่
เพชรก้านหญิงกบคิดถึงจังเลยทำงานเหนื่อยมามามาดูสามกุมารหายเหนื่อยเลยขอบคุณค่ะนะคะ
น้องเพชรไม่ไปกินกับพี่มะลิหรอ
เพชรฉลาดไปกินกับหญิงกบแล้วก็ไปกินกับพี่ก้านนะคะสองช่องทางเลยเพชรบอก
ฮะ
<laughs> กลุ่มก็ได้ตัวนี้
โอ้ยวันนี้พี่ก้านเขามาอยู่ใกล้น้องเพชรนะแม่
ใช่ไหมน้องเพชรหนึ่งร้อยคะแนนจ้าคุณพี่ตายเขียนไว้ด้วย แม่สุริยาหนึ่งร้อยคะแนนครับ
ก็ แม่สุริยา
สุริยา
หนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
จ้าได้ปลาเยอะไหมคะ
พี่ก้านกล้วยสุดหล่อครับแม่
พูดเรื่องปลาไม่ได้สัก ไอได้มา ไม่ได้ไปจับเลยค่ะแม่ ไปดูเฉยๆสุริยา
ฮะ สมุดออเดอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยป้อนเขียนออเดอร์ไว้ก่อน
เขียนออเดอร์
สุริยาหนึ่งร้อยคะแนนนะคะเดี๋ยวป้อนพร้อมๆกันเลยนะคะ
แม่สุริยา หนึ่งร้อยคะแนนนะคะ
ออเดอร์ พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปจับปลาไม่ได้จับสักตัวเลยแม่ไปดูเฉยๆคิดว่าใกล้ๆแม่แม่โอ้ยนะคะไปกัน ซะไกลขนาดควันขโมงเลย
ข้างหลังค่ะหัวฟูเลย
ไปดูไอไปดูคุณลุง ตาเอลนะคะแม่
เอ้ยเบิ่งเล่นกับพี่แม่แม่
วันนี้จะได้มีน้องเพชร
คิดฮอดเขาแห้ง
อยู่กับพี่ขนาดนี้นะคะอุ้ย
พี่ชายที่แสนดีอบอุ่นพ่อพ่อไมโครเวฟ
ช่างซอฟบอกว่าสวัสดีค่ะครัอบครัวก้านกล้วยทุกคนครับสวัสดีแม่แม่ทุก
<laughs> พี่การคร บ ดูท่ายืนแม่
ท่านครับไลน์เบอร์ที่ปักหมุดใช่ไหมคะ ข้อความนี้จะ add ไลน์ตัวไหนแม่ ไม่รู้เวลา add มาทำไมต้องมาเป็นที่เครื่องไลฟ์
ก็ก้านกล้วยศูนย์ห้า
ไม่มันมาติดอยู่ที่นี่
หรอ
ใช่
เดี๋ยวไปทำให้ใหม่เหรอ
แม่ควานก็ยังงงอยู่ค่ะแม่เวลา add ไลน์เบอร์พ่อควาน แล้วทำไมมาติดอยู่ที่เครื่องแม่ควานค่ะแม่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรนะ
แม่ตั้งหรือเปล่าเดี๋ยวหนูตั้งให้ใหม่
ไม่รู้
เดี๋ยวตั้งให้ใหม่ค่ะ น้องเพชร
งงขนาดแม่ ได้ยินเสียงแม่ควานพ่อควานขอให้ได้เงินล้านครอบครัวไปสุขตลอดไป
อุ้ยแม่แม่
แม่
เพชรเอ้ยง่าพี
เป็นคนเป็นคนนั่งข้างหลั
่ ง่าพี่อ่ะนายง่าพี่
สาวน้อยขอบ ไม่ไหวเลยใช่ไหมแม่ไปเมื่อตอนเที่ยงโอ้ยนะคะเย่นะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่พลอยนภัสสามร้อยคะแนนเขียนก่อนนะคะสามร้อยคะแนนค่ะนะคะขอบพระคุณค่ะคุณแม่พลอยนภัสนะคะ
โอ้ยดูแม่ จับหัวอาลานะแม่ อาลาก็ยาหยอกพี่ดิล่ะนาย
สามร้อยคะแนนพลอยนภัส สามร้อยคะแนนกราบขอบพระคุณค่ะนะคะคุณแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับยอดคะแนนด้วยนะคะ
พีเค ใช่ไหมคุณแม่คุณแม่พีเคใช่ไหมคุณแม่
น้องเพชร
หนึ่งร้อยคะแนน อ่านผิดก็อย่าว่าไม่ควานเลยใช่ไหม
เพชรเพชรพี่พี่จะเจ็บหรือเปล่าเพชร
คลิปนี้น่าจะทำนะคะแม่ หนึ่งร้อยคะแนนจ้านะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่พลอยนะคะแล้วก็
อ่าพี่กล้วยหยอกน้อง
ดูดูดู
โอ้
เพชรไม่เอาเพชรดูหยอกกันแล้วแม่หยอกกันแล้วค่ะคุณแม่พีเคนะคะ
เพชร
น้อง
โอ้ยปอบน้องด้วย พี่ทำผมแรงอ่ะ โอ้ย เนี่ยบอกเคสเนี่ย เนี่ยปัดพี่หยอกขึ้นน่ะแล้วก็ห้องอ่ะ ฮะโอ้ยขาขาขาหน้าจะเตะพี่ด้วย
เด็กน้อยเด็กน้อย
แม่แม่ดูจอมซนนะแม่ ไปหยอกเขาแล้วเขาหยอกคืนก็มาร้องไห้นะแม่โอ้ย
นั่นนั่นไปกินตัวนู้น
เขียน หยุดพี่ก้านหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้แม่บอกให้หยุดทำใส่ตัวเองเลยแม่ทีแรกจะโยนของนะแม่โอ้ย หยุดค่ะ ห้าม ไม่ทำแบบนี้นะคะ โอ้ยไม่ขอแบบนี้พี่ก้านหยุดเลย ถ้าเมื่อกี้ไม่เห็นนี่เต็มกล้องแล้วนะแม่ ถ้าเมื่อกี้ไม่บอกให้หยุดเนี่ย เต็มกล้องแล้วนะคะ <laughs> อืม เล่นกับพี่ <laughs> พี่เล่นด้วยคือเจ็บใช่ค่ะแม่ หยุด โอ้ย
ลูกทำดู
ขอผลไม้ด้วยโอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่กล้วยหยุด อย่าเล่น
ค่ะนะคะคุณแม่ สุริยาหนึ่งร้อยคะแนนขอบคุณค่ะ
ก้านกล้วย แม่ควานมาลงโทษลูกชายเจ้าเลย
น้องเพชรรัก
กินไม่อิ่มหรอ
มากนะคะ ตอนที่น้องไปหาพ่อ
ฮะ
ไวๆจังอาการ จะเป็นยังไงขอบคุณแม่แม่และเมตตาเอ็นดูนะคะขอบคุณ
แบบนี้ทำไม <laughs>
พี่สายทางนี้
ดูดูดู หยุดนะ
ขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวป้อนให้นะคะคุณแม่ มาเด้อมาเด้อ
ให้ให้กินต้นบักนัดเลยว่ากินได้เพิ่นดูแม่
อยากกินยา
ดูแม่ให้กินต้นบักนัดเลยว่าอยากกินได้เนี่ย
พี่ตาย
อ๋อ
พี่ตาย เดี๋ยวอยากกินผลไม้ขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวป้อนผลไม้กันเลยค่ะแม่
อืมป้อนผลไม้เลยนะคะ โอ้โห ดูแกล้ง แกล้งพี่ตายแล้วพี่ค่ะ
อ้าว เดี๋ยวเทผลไม้กันก่อนจ้านะคะ
แม่ ดู
เอาพี่ตาย
โดนเลยคนที่โดนนี่คือกระต่ายนะแม่ไม่โดนนะนี่
พี่ตายอ่าน
ปัดหักละนุกะหักดินี่แม่
เอาพี่ตายดูแอปแดงด้วย
จ้าเดี๋ยว ป้อนออเดอร์นะคะคุณแม่
แม่ตัวน้อยเดี๋ยวใจเย็นๆเอา
อ้าว ของคุณแม่ภาวิกาจ้าหนึ่งร้อยคะแนน
หนึ่งร้อยนะคะ
แม่สุริยาหนึ่งร้อยคะแนนจ้า
หนึ่งร้อยนะคะ
แม่พลอยนภัสหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยค่ะ
แม่ทีเคหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยค่ะ
แม่สุริยาหนึ่งร้อยอ๋ออันนี้ได้แล้วค่ะเขียนซ้ำหรือเปล่าน่าจะเขียนซ้ำนะคะ
อ่าโอเคครบแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าไปกัน เอาหญิงโต
ลงโทษพี่ก้าน ด้วยการไม่ให้นะคะ
เดี๋ยวพี่ก้านไปใจเย็นๆ
นี่พี่ก้านแต่ใจเย็นๆกับลูกไส้เขาเลยเนาะแม่ โอ้ยเนาะ พี่ก้านมือโยนใช่แม่ ไอตอนแม่ควานอยู่คนเดียวนี่ ไม่มีใครกล้ามาทำอะไรแม่ควานเลยนะแม่กระสุนนี่มาทุกนัดเลยนะแม่พี่ก้านเนี่ย ผมอยากของหวานครับใช่ไหมคะแม่
รถนะคะ เดี๋ยว
แบบนี้มีทุกบ้านค่ะ ช้างยอดนักเวียง
ของใหญ่เลย
<laughs> ใช่ไหมคะแม่ โอ้ยโยนขอนี่คือโยนขอเลยนะแม่คะ
อยู่หน้ากล้องนะคะพี่กาย
ออเดอร์เข้ามานะคะสักครู่นะคะคุณแม่ อะไรแม่อะไร
นี่มาอ่าน
เอ้า
ไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษ เดี๋ยวนะคะแม่ แป๊บหนึ่งพี่ตายนี่มาดูหน่อยคอมเมนต์
เอา
เอา นี่นะ
เบสหรือบีทคะแม่ B E น่าจะบรีดหรือเปล่าบีท
ใช่ไหมแม่
เบส เบสหรือบีทคะ
แม่นิดหนึ่งร้อยคะแนน แม่นิดหนึ่งร้อยคะแนนแล้วคุณแม่อะไรคุณแม่แม่บีทบอก อ่านผิดก็อย่าว่าเด้อคุณแม่
บีทหรือเบสคะแม่
ความรู้น้อยเลย ขอบารมีพ่อเอก ให้มีแต่คนรักเอ็นดูมีคน
เบสจ้า
เบสนะคะคุณแม่เบสนะคะเปลี่ยนชื่อให้อีกแล้วแม่
ก็รู้บอกอยู่ว่าบีทหรือเบสหนูก็ถามอยู่
โอ้ยนะคะ แม่เบสห้าร้อยคะแนนจ้านะคะ แม่วันนี้ แม่ไปดู ต่อต่อช่องใหม่ให้ด้วยเด้อคุณแม่ ช่องอะไรนะสุนี้
การกล้วยแล้วช่องเก่าแล้วจ้า
ช่องเก่านะคะแม่อีกช่องหนึ่งเด้อการกล้วยศูนย์ห้ามันไปแล้วแม่ มันปลิวแล้วค่ะแม่ต่อต่อนะคะแม่ ฝากดูอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ ดังจนปลิวเลยใช่ไหมแม่โอ้ยนอนนอนนออ่าพี่ต่ายเทผลไม้ก่อน แม่อะไรนะเมื่อกี้
อ๋อ ที่แม่ที่โอนมาห้าร้อยคะแนนนะคะเมื่อกี้ใช่ไหมคะแม่ น่าจะใช่นะคะสามสิบหก
หาพี่ตา แม่อะไรเมื่อกี้มาพอเลย
น่าจะคนละคนหรือเปล่า
พี่ดูให้ก่อนนะพี่ตายฟังชื่อก่อน
อยู่คนละคนคะ
ชื่อช่องอะไรคะ
ต่อต่อปลิวนะจ๊ะแม่
ปลิวไปช่องหลักช่องใหญ่เลยแม่เหลืออีกช่องหนึ่งก้านกล้วยเหมือนกันค่ะแม่
อ๋อ คนละคนนะคะคุณแม
สวัสดี่ค่ะแม่เป้นะคะ พี่ต่ายชื่ออะไรเมื่อกี้ มาเลย
แม่นิด
แม่นิดหนึ่งร้อยแล้วก็แม่เบส อ่าโอเค อ่าคุณแม่แม่นิดหนึ่งร้อยนะคะ อ่าพี่ตาย
แม่บอกว่าไม่ต้องอ่านชื่อก็ได้ค่ะห้าร้อยคะแนนแม่ใจดีนะคะ
อ้าว แม่เบสห้าร้อยนะคะหนึ่งค่ะ สองนะคะ สามนะคะ สี่นะคะ ห้านะคะครบค่ะ
แม่ใจดีอีกห้าร้อยคะแนนค่ะไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
คุณแม่ใจดีนะคะไม่ประสงค์จะออกนามห้าร้อยคะแนนนะคะหนึ่งนะคะ สองนะคะ สามนะคะ สี่นะคะ
ป้อนให้แล้วนะคะคุณแม่
ห้านะคะอ้าว หมดยังพี่ตาย
หมดแล้วจ้า
อ่า ค่ะอึ๊บ มาแล้วมาแล้วมาอย่างไรเลยขาก่อนขาก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน
ขอทำงานแป๊บค่ะได้ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวพี่แต่พาไปกินข้างนอกครับ
ยายากอยู่
เอา
ยาให้อยู่
แล้วก็พาไปหลุดไป
ยากไปที่
ห้านะคะ